อันนี้ลิ้น อันนี้วิ่งแปลกๆ อันนี้หน้า อันนี้วิ่งผิด อันนี้ อันนี้แม่งกูไม่พูดแล้วว่าตัวไหนผิดแม่งผิดทุกตัวเลยเนี่ย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Skinwalker เป็นเกมที่ให้เรายิงตัวที่มันผิดปกติไปจากคนปกตินั่นแหละ แบบบางคนมันก็จะแบบ ไอ้ยบางตัวต้องใช้เป็นคำว่าตัวเพราะมันไม่ใช่คน มันจะแบบลิ้นยาวหูยาวอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตัวสูงอะไรแบบนี้ เราก็เอาสไนมายิงมัน ไม่ให้มันเข้ามาได้ คือถ้ามันเข้ามาแม้แต่ตัวเดียวคือเราแพ้เลย ไอ้ไอ้นี่นี่จะพูดเราเข้าเกมเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่ม นะครับผม เริ่มเกมเราก็จะมีถุงใส่พวก skinwalker แล้วก็ sniper มากระบอกหนึ่ง เอาไว้ยิงไอ้ตัวที่มันแบบไม่ใช่คนอะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นี่ไอ้นั่นอะลิ้นยาว ก็คือห้ามให้มันเข้ามาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ คือแบบต้องยิงระวังอะ คือถ้าจะให้ชัวร์ก็ยิงแม่งทุกตัวเลย ทั้งทั้งคนทั้ง skinwalker แต่มันก็จะเห็นแบบชัดเจนอยู่แล้วแหละ นั่นแหละ มา เรามาไล่ยิงดีกว่า นี่ไอ้นั่นแหละขายาวนะ ดูก็ไม่น่าจะใช่คน อันนั้นวิ่งถอยหลัง เอาไปเม็ดหนึ่ง อันขายาว อันนี้ตัวสูง นี่ อันนี้หัวเหลี่ยม นี่ เอาไปคนละเม็ด อ่า อันนั้นแขนยาว โอเคมา เราจะไปเก็บไอ้พวกศพ skinwalker นะ เพราะว่าแบบตอนกลางคืนมันจะมีตัวแบบ ตัวอะไรไม่รู้มา เราจะเก็บตอนกลางวันนี่แหละ ให้เพื่อนจัดการไปกัน อันนี้ อันนี้ลิ้นยาว อันนู้นทำไมมีหลายตัวอย่างวะ โอ้ ทุกตัวเลยไหมเนี่ย เอาไปคนละเม็ด เอา เอา ยิงชาวบ้านเฉยเลย อันนั้นแขนยาวเนี่ย โอ้โห ใครมันยิงประชาชนวะเนี่ย เอ้ย ไอ้หนู อย่า อย่ายิงเยอะดิ โดนประชาชนอย่างเดียวเลย อืม อันนี้ อืม เดี๋ยวพอตกกลางคืนเราก็ต้องเอาเก็บพวก skinwalker ไปขายนะทุกคน ไปขายที่ไหนก็เนี่ย ธนาคาร ทิ้ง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  แต่ละตัวราคามันก็จะไม่เท่ากันนะ แล้วเราก็เก็บเงิน ถามว่าเอาไปทำอะไร นี่เลยทุกคน ไปร้านขายปืน เอาเราไปทำอะไรก็ซื้อพวกกับดักอะไรอย่างงี้ มา ซื้อกับดักแล้วก็ซื้อกระสุน แล้วนี่มันเป็น anti skinwalker เหมือนเป็นระเบิดนะ แล้วก็ปืนกล ส่วนอันนี้ก็คือ คล้ายๆไม้กางเขนเอาไว้เผาเจ็ด skinwalker ที่อยู่ใกล้ๆ อ้อ ลืมให้ดูอันนี้เลย convenience store ก็คือทำให้เราเล่นง่ายขึ้นก็จะมีพวก scope ที่ทำให้เปิดเผยพวก skinwalker อะไรแบบนี้ แล้วก็ผ้าพันแผล ไม่จำไม่ต้องซื้อหรอก เราคงไม่โดนมันกัดหรอก แล้วก็เนี่ยหยุดเวลานี้น่าจะดีสุดละ เอาไว้แบบหยุดเวลาทั้งหมด ส่วนอันนี้ก็ Energy Drink ทำให้วิ่งเร็วขึ้น เราไปวางกับดักกันไหมก่อนจะเช้า โอเค นี่เดี๋ยวเราจะวางแบบเยอะๆเลย skinwalker มันจะเดินมาติด มาเตรียมพร้อม มาวันที่สองละ อ๋อ นี่เพื่อนเราแม่งทำตัวอย่างกับเป็นประชาชนเลย อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้คนปกติ อันนี้ไม่ใช่คนปกติแล้ว วิ่งชูไม้ชูมือเนี่ย เอาไปคนละเม็ด โห อันนู้นวิ่งน่ากลัวจัด อันนั้นตาใหญ่ หัวเหลี่ยม เดินเช็คหน้าแบบนี้เลยก็ได้นะ น่าจะง่ายกว่าเยอะ เนี่ยเช็คหน้าแบบนี้แหละ โอเค อันนี้ปลอดภัย อันนี้ปกติ เอ้า อันนี้ปกติ อันนี้ปกติ นี่ปกติ เราจะเป็นฝ่ายเช็คอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ปกติ นี่ปกติ เอ๊ะ ใครมันยิงประชาชนนะ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ละ เรายิงแบบไม่ต้องเล็งสโคปก็ได้ เพราะมันระยะประชิด อันนี้คือเราเนี่ย เดินถอยหลังก็โดนไป โอ้ มันเยอะว่ะแม่ง เช็คไม่ทัน ระหว่างทางเราก็เก็บศพพวกนี้ไป อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ละ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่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  ปุ๊บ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  ดูมันวิ่ง จุ๊บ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  บังเข้าให้เข้าหัว อันนี้ถอยหลัง เข้าหัวไป โอ้ย กลางคืน กลางคืน ผมจะเป็นฝ่ายซื้อกับดักแล้วนะ อย่าลืมซื้อกระสุนด้วย เราจะวางกับดักเยอะๆเลย เพราะว่าเราน่าจะเช็คไม่ละเอียด บางตัวมันอาจจะแบบหลุดเข้ามาได้ รอค่ำคืนนี้หมด แล้วไอตัวนั้นมันห้าวจัดมัน โอ้โห skinwalker ยังเยอะ ต้องช่วยเพื่อนหน่อยละ มันรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงกลางจุดเกิดไอ้พวก monster ตอนกลางคืนเนี่ย เราจะไม่ช่วยเพื่อนแล้วนะ ปล่อยไป เรามาเช็คกันวันที่สาม ไอ้นี่เปิดก่อนเลยหนึ่งเม็ด ไอ้นี่ลองหนวะเนี่ย มีแค่หัว อันนั้นวิ่งไม่ปกติเลยเนี่ย เอาไปหนึ่งเม็ด อันนี้ขาใหญ่ตาใหญ่ อันนี้เอียงคอ โอ้โหนั้นตัวอย่างใหญ่อะเอ้าไปโดนประชาชนโทษโทษจะยิงไอ้ตัวนู้น เอาไปยิงระยะง่ายๆเดี๋ยวแบบนี้ เราเก็บศพไปด้วย อันนี้เดินหันหลังอันนี้เดินหันหลังอันนี้เดินกับหัว อันนี้คานโอ้โห คิวติดติดเดี๋ยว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 ขอเก็บแป๊บนึง อันนั้นไอ้ตาใหญ่เมื่อกี้ ต้องให้เพื่อนช่วยเช็คหน่อยละ อันนี้หน้ากับหัว อันนี้ล่องหน อ๋อผมลืมบอกว่าแบบ ถ้าตัวไหนมันเป็น skinwalker เราจะได้ยินเสียงมันนะแบบมันจะเหมือนเสียงหายใจที่มันไม่ใช่คน รู้สึกเหมือนเพื่อนจะไม่ช่วยยิงเลยเดี๋ยวเรายิงมันแล้วกัน อันนี้วิ่งถอยหลัง อืม มากลางคืนละ ในเวลาเอา skinwalker ไปขาย กระสุนนี้ก็สำคัญนะ ซื้อไว้สักอันหนึ่ง สองอันก็ได้ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเก็บพวก skinwalker เนี่ย มันจะอยู่ในจุดไอ้พวกนั้นเกิดไหมเนี่ย ผมขอยอมเสี่ยงนะ โอ้ตอนนี้เพื่อนออกแล้วเราเหลือคนเดียวแล้วทุกคน จะรอดไหมเนี่ย เช้าทุกคนวันที่สี่ละ ผมต้องยิงเร็วๆหน่อยเพราะว่ามัน มาเยอะ ไอ้นี่ลอยมาเลย อ่า อันนี้ถอยหลัง ตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่ใช่ อันนั้นลอยอันนี้ ตัวนี้ ฟันยังใหญ่ โอ้โหมากันเยอะมากเลยดูไม่ทันว่ะ ยิงรัวๆแล้วตอนนี้ อ๋อ ทุกครั้งที่มีคนเข้าเราก็จะได้เงินด้วยนะ นี่ตัวนี้ เอียงคอเหรอ อันนี้ล่องหน อันนั้นขาเป็นอะไรเนี่ย หัวเป็นอะไรเนี่ย โอ้มันมาเยอะเกินว่ะ มันจะมีประเภทที่แบบเดินซ้อนกัน แต่เราไม่ได้เช็คตัวซ้อนหลังอะไรแบบนี้ ฮะ กลางคืนแล้วมา รีบเก็บ รีบเก็บ เก็บแล้ววิ่งดิครับน้อง เราซื้อกับดัก ซื้อกระสุนด้วยนะ ผมว่ากระสุนนี้ต้องพกเยอะๆเลย เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมากี่ตัวรอบนี้ แล้วก็วางแทร็ปเหมือนเดิม โอเค มาเชิญเลย เราพร้อมละ เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห ไม่ยืนบังอ่ะ คือแบบจะยิงอยู่แล้วเนี่ย มันยืนบังเนี่ย โอ้โห คือรู้สึกว่าวันหลังๆนี่คนมันเริ่มแบบ วิ่งมั่วขึ้นไหม เนี่ย สลับซ้ายขวาซิกแซกเนี่ย เอ้ย นั่นตัวผมเองนี่หว่า เอ้ย นี่ลองหนไม่เห็นได้ไงวะ อ่า นั่นหัวใหญ่ เอ้ย คนมันยืนบังอะนะทุกคน ผมว่าให้มันเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ ไปยิงไอ้ตัวไกลๆก่อน อืม โดนประชาชนอีกแล้ว โอเคทุกคนมา หมดวันละ มันคือตัวอะไรวะทุกคนนี่เนี่ย เออ เอาอันนี้เก็บ อ่า วางตรงนี้ เก็บเงิน เก็บเงิน รอบนี้เราไปซื้อนี่ดีกว่าทุกคน Energy Drink เรานี้เรามีเงินพอละ เอ้ย แต่ก็อยากซื้ออันนี้นะ Time Stop ว่าหยุดเวลา เอาไว้เผื่อฉุกเฉินทุกคน แล้วก็ Coca-Cola เพิ่มความเร็ว กับดักนี่ซื้อด้วย แล้วก็ซื้อกระสุน ลืมไม่ได้กระสุนนี่ ให้มันเป็นตัวอะไรวะนะ มันมันเป็นตัวคอยเก็บ skinwalker อะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหน้าที่มันคืออะไร เนี่ยมันมันมันจะมันมันวิ่งเก็บ skinwalker เลย เก็บศพ เพื่อไม่ให้เราไปเก็บหรือเปล่า โอเคมา เช้าวันต่อไป วันที่หกทุกคน โอ้อันนี้หน้า หน้ามันนี่ ไม่น่าจะใช่หน้าคนนะ อันนี้แค่ เออเฮ้ย กูยิงโดนคนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เราไปยิงตัวที่เห็นชัดเจนกันดีกว่า อันนั้นเอียงคอเนี่ย อันนี้วิ่งไม่ใช่คนละ อันนี้ลอยได้ ทำไมกูไม่เห็นวะเนี่ย อันนี้ลอยได้ เอาไปคนละเม็ด อุ้ย มันเยอะจังวะ อุ้ย ทุกตัวเลยวะเนี่ย ทุกตัวเลยทุกคน เนี่ยเนี่ยแม่งทุกตัวเลย ผมยิงไม่หมดแน่เลย ปล่อยมันไปดีกว่า คือมันวิ่งมาไม่ถึงนี่อยู่แล้ว เก็บพวก skinwalker รอเลย โอเค ครบสิบแล้ว วิ่ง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 กลับทันกลับทัน นี่ไง ทุกทุกกลางคืนเนี่ย มันจะมีตัว skinwalker เนี่ยมาเก็บศพไว้ เก็บศพเพื่อไม่ให้เราเอาไปขายอะไรแบบนี้ คือถ้ามี ถ้าเรามีสี่คนแบบเราช่วยกันเก็บไง แล้วเราก็จะได้ของเยอะ ไปเรียนด้วยซื้อแท็บแล้วก็ กระสุน แล้วก็วางแท็บไว้ กันไว้ก่อน ไปแล้วก็รอเช้า มาทุกคน เช้าวันต่อมา ปุ๊บ เล็ง มันวิ่งเร็วขึ้นมากเลยทุกคนตอนนี้ อันนั้นลอยได้ มีแต่หัว ส่วนอันนั้นมีแต่ตัว อันนั้นเดินถอยหลัง อันนั้นลอย เอ้ย อันนั้นหูใหญ่ เกือบ เกือบ อันนี้ลิ้น อันนี้วิ่งแปลกๆ อันนี้หน้า อันนี้วิ่งผิด อันนี้ ไอ้นี้ ไม่ กูไม่พูดแล้วว่าตัวไหนผิด แม่งผิดทุกตัวเลยเนี่ย เอาไป กูยิงรัวแล้วตอนนี้ ช่างแม่ง เอาดี มาดิ มาดิ อืม โดนคนเลย ยิง คือเน็ตกูก็ไม่ได้แรงที่จะให้โหลดพวกมึงทุกตัวเนี่ย อันนั้นอย่างเนียนเลย โอ้โห ไปยิงโดนคน โอเคทุกคนมา ครบสิบตัวแล้ว ผมไปเก็บไว้เมื่อกี้ ซื้อกระสุนเลย โคตรสำคัญ กระสุนเยอะๆเลยไหม แล้วก็แท็บนี้ก็สำคัญนะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค อันนี้อยากใช้มากเลย เงินกูติดลบแน่นอนถ้ากูปาไปในดงนั้น ดงที่มีแบบ คนกับ skinwalker อยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ เอาวาง trap มาพร้อม เช้าได้ยัง โอเค มาวันที่แปด เยอะแล้วเนี่ย ตัวไหนแปลกๆมั้งวะ ไอ้นั่นแปลก ไอ้นั่นลิ้นยาวมาก โอ้ย ชิบหายแล้วไม่ได้เช็คเลย อันนี้ไงเกือบละหัวหาย คือบางตัวมันก็เช็คไม่ทันทุกคนมันแบบ แม่งมาเยอะเกินอะ แต่ยังไม่มีตัวที่โดนกับดักนะแสดงว่าแบบเช็คเคลียร์อยู่ ผมไม่รู้นะว่าประเภทมันมีกี่ตัวแต่ว่าแบบ เอานี่ไงโดนละ มันเยอะเกินว่ะชิบหายละ อันนี้หัวใหญ่ เอาไปคนละเม็ด ตึ๊ดนี้ตรงนี้เช็คอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้แม่งมาเยอะว่ะ ผมว่ายิงยิงแล้วเงินกูยิ่งติดลบว่ะปล่อยมันมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมดวันละ อ๋อเนี่ยเราเก็บพวก skinwalker ตรงนี้ว่ะ โอเคไม่มีละอันนี้นะตัวหนึ่งโอเค แล้วเก็บเดี๋ยว ไอ้พวกนี้น่าจะเดินไม่ถึงละ โอเคครบสิบ เราต้อง วางกับดักเพิ่มละเมื่อกี้คือ มีผู้ใช้บริการกับดักเราเรียบร้อย ผมรู้สึกว่ามันจะมีสิบคืนนะแบบถ้าเรารอดครบสิบคืนเราจะชนะอะไรอยู่นี่ กระสุนเราสี่ร้อยแล้วแหละตอนนี้ นี่ผมวางแผนไว้ว่าเราจะเอาไอ้หยุดเวลาเนี่ยไปหยุดไปวันที่สิบหยุดตอนฉุกเฉินก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะหยุดวันที่สิบมันจะทำให้เราแบบ make sure เลยว่าเราจะชนะแน่ๆเดี๋ยวผมกินโคคาโคล่าให้ดูดีกว่ามันมันเป็นยังไง เนี่ยวิ่งเร็วขึ้น เอาก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ก็เร็วขึ้นกว่าเดิม มาวันที่เก้า อันนั้นกูนี่อีกแล้วกูอีกแล้วแต่ตัวสูงนะ เอาไปก่อนหนึ่งเม็ด รู้สึกแปลกๆนะยิงตัวเองเนี่ย เอาเหี้ย ไปเอาไป อุ้ยรอบนี้มันวิ่งเร็วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีบต้องสมาธิหน่อยละอันนี้หัวใหญ่ อันนี้หัว ปั๊บปั๊บ เอ้ยอันนี้หัวกับด้านอันนี้กูเอง โอเคยังไม่มีชีวิตปกติ อันนี้ลอยได้อันนั้นลิ้นยาวองกวาละกูต้องยิงโดนคน ยิงแม่งเลยไม่ เออ เนี่ย ไปโทษจะหมดวันละมันคงวิ่งมามามาไม่ถึงฐานแล้วละเก็บ ศพดีกว่า ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครบ เดี๋ยวให้ทุกคนดูดีกว่าว่าไอ้ นี่เนี่ยไอ้กล้องไอ้กล้องอันนี้มันคืออะไร เราซื้อ โอเคซื้อกล้อง นี่วันที่เก้าละเดี๋ยวเรารอเช้านี่นี่เวลาเราเห็นไหมเล็งปุ๊บเห็นไอ้พวก skinwalker มันจะเป็นสีแดง ยิงทักทายไปก่อน โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะ ยิงแม่งเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด ผมพอใจเย็นไว้ก่อน รอเช้าวันที่สิบเดือน วันที่สิบ นี่นี่นี่ ถ้าเห็นแล้วมันจะเป็นตัวสีแดง ผม ผมจะลืมบอกว่าถ้าเรายิ่งซูมเปอร์เซ็นต์ไอ้ด้านซ้ายล่างมันจะยิ่งลดเร็วขึ้นนะ คือถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็ลดอยู่แล้ว เนี่ยโคตรเยอะเลย มา ยิงคนก็ช่างแม่งละ ยิง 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 โอเค นี่มันหมดเร็วขนาดนั้นเราซูมรอบเดียวนั่นแหละ อืม กลางกระบาลประชาชน อืม อะไรกูเนี่ย ไป มา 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 ยิง ยิง รู้สึกว่าจะโดนคนบ่อยนะหลังๆเนี่ย เฮ้ย โอ้ มีตัว skinwalker หลุดเข้ามา ชิบหายแล้ว ผมว่านะ ต้องใช้ละ นี่ เวลาหยุด เราเช็คให้เวลาเช็คแล้วนี่ เอาไป เอิ่ม โอเค โอ้โห เยอะ ยิงไปเลย ยิงมั่วๆแล้วตอนนี้ ยิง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  ยิงไม่ให้หมดเลย นี่ ยิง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  ก็คือโดนไอ้พวกนั้นหมดเลยนะ ไม่ ไม่โดนคนเลย ตอนแรกว่าจะยิงให้มันโดนแค่ ให้โดนทั้งคนทั้ง skinwalker สรุปคือที่ยิงไม่โดน อ๋อนี่จะโดนคนละ ไปยิงยิงยิงรัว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 ไอ้ตัวสูง อันนี้ตัวใหญ่ เดินแออัดกันขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องโดนคนเป็นธรรมดาเนาะ จัดให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นเหมือนพายุอะไรขนาด กระสุนเราเหลือโหเรายิงไปเยอะมากเลย ไปซื้อกระสุน แล้วก็วางกับดักเหมือนเดิม ขอสักเม็ดเถอะ ไอ้พวกแบกของ มันจะมีไหม รู้สึกว่ามันมีสิบวันไม่ใช่เหรอ เท่าที่รู้มา แต่แต่ไอ้ skinwalker มันเป็นกองเลยเรายิง และไอ้พวกนี้มันขนหนี นี
We're here, soldiers.
่
It must have been tough. I commend you.
ยี่ชนะแล้วทุกคน เอ้ย ปกป้องหมู่บ้านเป็นเวลาสิบวัน easy น้อง ก็ไม่ได้ easy ขนาดนั้นนะ ก็มีรัวปืนอยู่บ้าง โอเค เมื่อกี้ก็จบไปแล้ว นี่ ขึ้นมาแล้ว YOYAMP win หนึ่งครั้ง นี่ทุกคนเรามาดูนี่ดีกว่า Top Player All Time ก็คือ ทั้งเซิร์ฟที่เล่นมา มีคนชนะมากสุด หกสิบเอ็ด ครั้งจะบ้า เล่นในของมัน หกสิบเอ็ด ครั้งเนี่ย โคตรเยอะเลย มาดูนี่ดีกว่าทุกคน challenge เนี่ย เป็นเหมือนภารกิจ ก็คือแบบ ฆ่าปุ๊บก็จะได้ ตรานายอำเภอมา Headshot ด้วยนะ Survive the game ก็คือ รอดโดยที่ยิงแค่หัว แล้วก็อันนี้ ชนะโดยใช้แค่กระสุน ฆ่า ห้าร้อย skinwalker ในหนึ่งเกม แล้วก็รอด รอดโดยแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน่าจะยิงไม่โดนประชาชนเลย ก็คือภารกิจมันเยอะมาก นี่เก็บมาตอนนี้มี สิบเจ็ด มันเป็นอะไรวะ ความสำเร็จนะ สิบเจ็ด นี่ โอเคทุกคนก็ วันนี้ทำให้ดูแล้ว ชนะเรียบร้อย โอเคผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไม่รู้จะพาไปเล่นเกมอะไร อาจจะเกมนี้แหละมั้ง แต่อาจจะแบบ พาไปเล่นอันอื่นมั่ง ปืนกลอื่น แต่ต้องเก็บเงิน ต้องหาเพื่อน มาช่วยเล่นอะไรอย่างงี้ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย